เอิงเออเอิงเออชะเอิงเอิงเออชะเอิงเอิงเอย เย็บกระทงขึ้นสี่มุม จะไหว้พระภูมิเจ้าของงาน ไหว้พระภูมิเจ้าที่ ไหว้ตากะลียายกะลา ไหว้แม่พระโพสม ไหว้แม่นพดารา ไหว้ครูอาจารย์ที่สั่งสอน ไหว้คุณบิดรมารดา ให้มาปกปักรักษา เมื่อลูกจะว่าเพลงเอ่ย เอิงเอยเพลงเอยให้มาปกปักรักษาให้มาปกปักรักษาเมื่อลูกจะว่าเพลงเอย
โอ้โห เป็นไงแม่มึง
จบ เมื่อกี้ค่ะเพลงไหว้ครูนะคะท่านผู้ชมน้องๆก็ได้รับเพลงไหว้ครูเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นกระบวนของพวกพี่ๆป้าๆโอเคนะคะขอบคุณมากเลยวันนี้ไหว้ครูให้เราแล้ว
โอ้โหขอบคุณครับคนสวยครับ
จะอยู่เล่นข้างบนก็ได้นะคะอยู่ข้างบนเกี่ยวช่วยกันเกี่ยวข้าวลงแขกกันก่อนสิหนู
อยู่ช่วยรับกันก่อนเลยโอ้โห
มันจะมาลงแขก
ลงแขกเกี่ยวข้าววะเจ้า
โอ้โหนี่พกเขมรรอเลย
ช่วงนี้น้ำกำลังมาเอาหนูอย่าวิ่งลูกในนาเดี๋ยวมันมีโคลนเดี๋ยวหอยจะบาดเอาตีนเข้า หนูกันมาทางนี้มาทางนี้ไอ้ผู้หญิงมาทางนี้
เอาคนละฝั่งคนละฝั่งนะ
ผู้หญิงมาทางนี้เราเป็นผู้หญิงออกมาทางนี้ลูก
นี่ก็เดินไฟเลย
ถ้าฝั่งนี้ก็เสียเปรียบสิ
มีแต่ผู้หญิงก็ดีแล้ว อ้าว แก
อันนี้เหมือนลูกกับป้ามันยืนข้างกันนะ
หลานฉันหลาน
พอหลานนะฮะ
เป็นป้านะไม่บอกเป็นย่าเป็นยาย
เอาเป็นยาเป็นยา
อ้าวพ่อเมือง
ครับ
ไหนๆเรามาร้องเพลงวันนี้เราอบรมแล้วแกร้องขึ้นหัวเพลงเกี่ยวข้าวนะตำนานเนี่ยตำนานถิ่นฐานทำกองเนี่ยของแม่พัชรีเนี่ยร้องให้ แม่หมวยก็นะ
ครูหมวยของเราเนี่ย
ครูหมวย
เอาร้องเลยเอาพ่อเอา
เออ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 ชะเออเออชะเออเอย
เฮ เอาเฮเฮ
สวัสดีท่านที่เคารพที่ได้มาพบเจอหน้า
เฮ เอาเฮเฮ
มาพบกันวันนี้
ค่ะ
วัฒนธรรมใจดีเขานำพา
เฮ เอาเฮเฮ
ที่ถิ่นฐานตำนานทำกองก็สอดคล้องหนองเสวนา
เฮ เอาเฮเฮ
เป็นทำนองร้องเกี่ยวข้าวเป็นของเก่า ล้ำค่า
เฮ เอาเฮเฮว่าปี2470ตาเพิ่มสกุลเขาทำมา
เฮ เอาเฮเฮ
ว่าน้ำท่วมมาหลายปีท่านมีภูมิรู้ทางปัญญา
เฮ เอาเฮ เฮ
ว่าทำกลองใช้วงปีพาดว่าท่านฉลาดว่านักหนา
เฮ
ว่ายุคที่เฟื่องฟูยุคท่านกำนันหงฟ้า
อ๋อกำนันหงฟ้านี่เอง
หนึ่งคำขวัญของจังหวัดนะบ่งชี้ชัดเป็นที่มา
อ่ะว่ามา
ว่ากลองนั้นมีหลายกลองแล้วแต่เจ้าของน่าจะซื้อหา
แล้วแต่คนจัดหานะครับงานนี้
ว่าขึ้นชื่อคือกลองยาวรำอยู่รำยาวลวดลายลีลา
เฮ
เอาเฮ เฮ
บ่อมเพิ่งบ่อมแล้วมันคือจังหวะตะเอิงตะเอิงคือลีลา
เอาเฮเฮ
เสียงกระหึ่มแล้วมันขึ้นใจชวนรำชวนร่ายโยกซ้ายโยกขวา
เฮ เอาเฮเฮ
จังหวะดีตีไพเราะจังหวะสนอนำมนา
เฮ เอาเฮเฮ
มาละเว้ยมาละว่ามาแต่ของเขาของเราไม่มา
เอาเฮ ก่อนจะจบบทกลอนขอฝากสุนทรเป็นคำลา
เฮ เอาเฮเฮ
ให้อยู่เย็นเป็นสุขให้ปราศจากทุกข์และโลคา
เอาเฮเฮ
คิดหวังสิ่งใดให้ได้สมคิดสมดังดวงจิตนะปรารถนา
เฮ เอาเฮเฮโอกาสหน้าว่าฟ้าใหม่เราคงจะได้มาเจอหน้า
เอาเฮ
ว่าขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าทั่วทุกทิศในโลกา มาปกป้องว่ารักษาแด่ท่านที่มาฟังเพลงเอ่ยเอ่ย ว่ามาปกป้องรักษามาปกป้องรักษาแด่ท่านที่มาฟังเพลงเอ้ยแด่ท่านที่มาฟังเพลงเอ้ยเฮ เอาเฮ เนี่ยนะคะก็คือผลสำลิดจากการอบรมนะคะเพลงพื้นบ้านในวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณทางวัฒนธรรมจังหวัดอ่างทองนะคะแล้วก็คุณครูพัชรีโชคช่วงนะคะที่ได้แต่งเพลงเกี่ยวข้าวในครั้งนี้
เพราะมากเลยเชียว
นะคะได้ฟังทั้งบทเพลงพื้นบ้านแล้วก็ได้รู้ถึงประวัตินะคะความเป็นมาของถิ่นฐานทำกองด้วยก็ถือว่าเป็นบทเพลงที่น่าจะเอาไปสอนในโรงเรียนในระดับต่อไปด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับก็